노이, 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 밥.
ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังซ่อมหลังคาอยู่นะคะ ก็คือต่อเติมเพิ่มค่ะ ก็คือทำเทิบออกมาบ้านซอภาษาหนองคายเรียกว่าเทิบนะคะ ภาษากลางซอไม่แน่ใจเนี่ย ใช้แผ่นสังกะสีแค่แผ่นเดียวใหญ่ๆอะค่ะ ต่อเติมออกมาจึ๊บ
잘했어?
แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันสั้นค่ะ แล้วช่วงฝนตกอะฝนมันสาด
잘했 어요?
ฝนมันสาดนะคะ ก็เลยต้องต่อเติมออกมาอีกอันนึงค่ะ ก็เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จกินข้าวเดี๋ยวจะไปปลูกผักกาดกันต่อนะคะป้าค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ เราก็ซ่อมเถียงนากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ซอก็เลยถามพ่อปู่แม่ย่าว่าข้าวเที่ยงอยากจะกินอะไรนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าอยากกินเหมือนวันนั้นนะคะ ที่มันเป็นผัดหมี่โบราณนะคะ กับส้มตำนะคะ เพราะว่าพ่อปู่ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ซอก็เลยทำซ้ำอีกรอบนึงนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันเสร็จปั๊บนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยจะออกไปปลูกผักกาดกันต่อนะจ๊ะ ผักกาดขาวไว้ทำกิมจิจ้าน่ากินมากเลยจ้ะ มีส้มตำนะคะ ส้มตำแล้วก็มีผัดเส้นค่ะ ผัดเหมือนวันนั้นนะคะผัดหมี่โบราณนะคะ แต่เพียงแต่ว่าซอไม่ใส่ถั่วงอกแล้วนะคะ ใส่แค่ผักบุ้งค่ะ วันนี้พ่อปู่อยากกินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันจ้า
이거 무거워요? 왜 이래?
내가 요새 살이 쪘.
안 매워. 맛있어요. 왜 짜? เรากินข้าวเหรอจ๊ะ 맛 있 다.
อืม 맛있어.
안 매워요, 엄마?
응, 안 더워요.
아, 매워. 안 매워?
지금 다 빠져가지고. 노이, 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 밥 먹, 일로 와. 여기, 노이. 안 먹어?
그것도 좋았는데. 컨테이너.
오, 50원. <laughs>
50원?
응. 500원. 아들은 5,000원.
아드님.
빵 왜 아무도 안 먹어? 빵 맛이 없나?
아까 먹었잖아. 맛있었어.
이상해. 맛을 못 먹어. 조금씩만 나눠.
일단은 손으로 먹어야 또 맛있어.
응.
<laughs>
진짜 엄마 원래요.
원래 그렇게.
네.
희한하대.
응. 응.
그래서 손으로 먹나 봐.
아빠. 크게 เสียงดัง
เสียงดัง
시끄러. 누구야? 빵빵. 사람 없어요.
이리 갖고 와.
아이고 잘 타네.
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าล้างทำความสะอาดเถียงนานะคะล้างพื้นค่ะล้างฝุ่น นี่น้ำก็จะไม่สาดแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาฝนตกอะค่ะ ฝนมันก็จะแบบหยดลงมาตรงเนี้ยค่ะมันกระเด็นเข้าไปข้างในเถียงนานะคะ ก็เลยทำแบบนี้ฝนตกมันก็จะมาลงตรงด้านข้างค่ะ ทำความสะอาดพื้น ฝนเทลงมาเทลงมา
나비야, 어디 갔어? 집에 가, 이제. 와.
โอเค ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็ต้นเขียวๆที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเป็นหัวไชเท้าที่ซอกับแม่ยาพี่ชินเนาะปลูกกันวันนั้นอ่ะ ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ
얼른 가서 물 씻고.
เสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนตก ไปค่ะ ฝนตก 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 ฝนเทลงมา เทลงมา